ล่าสุดวันนี้ 31 กรกฎาคม 2560 นะครับ ได้มีนักออกแบบครับจัดทำภาพเรนเดอร์ iPhone 8 ขึ้นมานะครับ อ้างอิงจากข่าวลือเรื่องของ iPhone 8 นะครับ ว่าเป็นนี่แหละคือ งานออกแบบ หน้าตาสุดท้ายของ iPhone 8 จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันได้เลยครับ ภาพเรนเดอร์ iPhone 8 นะครับ Final Design ผลงานจากมาร์ติน ฮาเจกได้ออกแบบและจัดทำภาพเรนเดอร์ของ iPhone 8 โดยอ้างอิงมาจากข้อมูลข่าวลือต่างๆ ของ iPhone 8 นะครับ ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ในภาพแสดงให้เห็น iPhone 8 กล้องหลัง 2 ตัวแนวตั้งนะครับ ด้านหน้าเป็นจอแบบเต็มขอบ ไม่มีปุ่มโฮม และด้านบนมีการเว้นช่องสำหรับกล้องหน้าไว้ด้วยครับ โดยมาร์ติน ฮาเจกได้ออกแบบแนวคิด iPhone 8 มาทั้งหมดด้วยกัน 5 สี ประกอบไปด้วยเครื่องสีดำ สี Jet Black และตัวเครื่องสีขาวนั้นก็จะมีของสี Rose Gold นะครับ ก็คือสีชมพู สี Gold ก็คือสีทอง แล้วก็สี Silver คือสีเงินนะครับ ข่าวลือชี้ว่า iPhone 8 เนี่ยจะมา เฉพาะสีดำสีเดียวนะครับ และด้านหลังจะใช้วัสดุกระจกเพื่อรองรับ ระบบชาร์จไร้สายหรือว่า Wireless Charging และล่าสุดมีชิ้นส่วนแท่นชาร์จไร้สาย หลุดออกมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ ทิศทางของ iPhone 8 จะเป็นยังไงนั้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ในกันยายน 2560 นี้เราจะได้ติดตามกันนะครับ กดไลค์ ไว้ที่ facebook.com/iPhonemod หรือกด subscribe ที่ YouTube Channel iPhoneMod TV แล้วจะไม่พลาดติดตามอัปเดตข่าวสารดีๆของ iPhone 8 ที่นี่ทีเดียวครับ